ร้อยเอ็ดจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหนองเปลือยตาล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ
ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสี่นาฬิกา นายชยันต์ ศิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหนองเปลือยตาล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ
ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และความจงรักภักดีของประชาชนทุกหมู่เหล่า ณ บริเวณสวนสาธารณะหนองเปลือยตาล ตำบลดงสิงห์ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยทันตแพทย์หญิงศิริรัตน์ ศิริมาศ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดร้อยเอ็ด นายเทียชัยพุทธรังสี นายชนาถ ชัชวาลวงศ์ นายสมชาย คล้ายทับทิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายชูศักดิ์ราชบุรี ปลัดจังหวัดร้อยเอ็ด นายสนอง ดลประสิทธิ์ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมกิจกรรม กิจกรรมประกอบไปด้วยการปลูกต้นไม้ การทำความสะอาดรอบๆบริเวณ การรื้อถอนผักตบชวา เพื่อการรักษาความสะอาดในแหล่งน้ำ และการตัดกิ่งต้นไม้ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงจิตอาสาพระราชทานที่ได้ร่วมมือกันพัฒนาพื้นที่บริเวณสวนสาธารณะหนองเปลือยตาล ตำบลดงสิงห์ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด ในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก